เรื่องราวจากทั่วโลก ที่จะทำให้คุณเปิดมุมมองทางความคิด และเข้าใจในสิ่งที่เป็น เล่ารอบโลก โดยปิติสีแสงนาม
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านกลับมาพบกับผมปิติศรีแสงนามและ Thai PBS Podcast เล่ารอบโลกกันในตอนใหม่แล้วนะครับสำหรับเล่ารอบโลกตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องสืบเนื่องนะครับจากที่ผมเคยเล่าเรื่องของคุณเทียดของผมเอาไว้นะครับในเรื่องของกรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศสนะครับที่ว่าคุณเทียดของผมเนี่ยหลวงอทึกกเทวเดชเนี่ยนะครับกลายไปเป็นตัวละครสำคัญก็คือคุณหลวงอทึกกเวหานะครับอึกทึกเวหานะครับในหัสนิยายพลนิกรกิมหงวนนะครับสามเกลอสี่สหายนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะขอชวนคุยนะครับในเรื่องของหัสนิยายชุดนี้นะครับคนส่วนใหญ่รู้จักหัสนิยายชุดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นใช้ชื่อสองเกลอนะครับในครั้งแรกเลยที่เปิดตัวนะครับโดยตัวละครหลักก็คือพลพัชราภรณ์กับนิกรการุณวงศ์นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มนะครับลูกเศรษฐีนะครับออกมาเป็นในลักษณะของหัสนิยายนะครับอ่ะอันนี้ต้องอธิบายให้ฟังก่อนหัสนิยายเนี่ย นิยายเรารู้อยู่แล้วนะครับก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากจินตนาการนะครับส่วนหัสนิยายเนี่ยนะครับ หัสสะเนี่ยนะครับมันเป็น prefix นะครับที่มักจะแปลว่าการรื่นเริงนะครับมักจะเอามาสมาร์ทกับคำหลายๆคำอย่างเช่นหัสดนตรีหัสนาฏกรรมแล้วก็หัสนิยายเพราะฉะนั้นหัสนิยายเมื่อพูดถึงการรื่นเริงเนี่ยหัสนิยายก็เลยกลายเป็นคำแปลว่าเรื่องชวนหัวหรือว่าเรื่องที่เต็มไปด้วยความตลกขบขันนะครับเเวลาแปลเป็นภาษาอังกฤษหัสนิยายเนี่ยเขาจะใช้คำว่า comical stories หรือว่า funny stories นะครับก็คือนิยายที่ตลกขบขันนะครับเพราะฉะนั้นหัสนิยายนะครับสองเกลอพลนิกรนะครับซึ่งตอนหลังก็เพิ่ม character นะครับหรือว่าตัวละครหลักตัวที่สามเข้ามานะครับซึ่งก็เป็นตัวละครที่มีสีสันไม่แพ้พลพัชราภรณ์กับนิกรการุณวงศ์นั่นก็คือกิมหงวนไทยแท้นะครับก็กลายเป็นหัสนิยายชุดสามเกลอ หัสนิยายชุดสามเกลอดำเนินไปประมาณสักสามสิบตอนนะครับก็มีการแนะนำตัวละครใหม่ขึ้นมานะครับนั่นก็คือ นายแพทย์ดอกเตอร์ดิเรกณรงค์ฤทธิ์เพราะนั้นหลังจากนายแพทย์ดอกเตอร์ดิเรกณรงค์ฤทธิ์มาเนี่ยสามเกลอก็เลยถูกเปลี่ยนชื่อเป็นคณะพรรคสี่สหายนะครับคณะพรรคสี่สหายเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นหัสนิยายที่โลดแล่นนะครับแล้วก็ ว่ากันว่านะครับเป็นนวนิยายที่มีจำนวนตอนมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประเทศไทยนะครับแต่ปัญหาก็คือไม่มีใครทราบนะครับว่าแต่งไว้ทั้งหมดกี่ตอนแต่มีการรวบรวมไว้มากกว่าตอนนี้เนี่ยมีมากกว่า หนึ่งพัน ตอนแล้วแน่นอนโดยผู้ที่แต่งนะครับก็คือคุณปออินทรปาริศปออินทรปาริศเนี่ยก็เป็น นามปากกานะครับของคุณปรีชาอินทรปริศโดยคุณปรีชาอินทรปริศเนี่ยนะครับหรือว่าปออินทรปริศเนี่ยเริ่มต้นเขียนหัสนิยายสามเกลอพลนิกรกิมหงวนนะครับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับจนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากนะครับต่อเนื่องกันนะครับเป็นเวลา สามสิบ ปี แล้วก็ตลอดทั้ง สามสิบ ปีนี้นะครับก็แต่งหัสนิยายพลนิกรกิมหงวน ดอกเตอร์ดิเรก สี่สหายสามเกลอเนี่ยออกมามากกว่า หนึ่งพัน ตอน เนื้อหาของทั้ง หนึ่งพัน ตอนเนี่ยนะครับมีเนื้อหาที่หลากหลายมากนะครับมีทั้งตอนที่เป็นแบบตอนเดียวจบนะครับแล้วก็เป็นชุดพิเศษชุดพิเศษที่ยาวที่สุดเนี่ยนะครับก็ว่าด้วยกรณีของ สงครามกรณีพิพาทไทยอินโดจีนนี่แหละนะครับซึ่งต่อเนื่องยาวนานมากนะครับบางครั้งต่อตอนพิเศษเนี่ย เราพูดกันสิบสี่ตอนสิบห้าตอนนะครับบางครั้งก็เจ็ดตอนบางครั้งก็หกตอนนะครับซึ่งเรื่องราวส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นบันทึกชีวิตนะครับของคนไทยนะครับที่อยู่ในช่วงเวลารอยต่อนะครับหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับมาจนถึงสงครามโลกนะครับมาจนถึงหลังพุทธกาลนะครับแล้วก็เข้าสู่ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เนี่ยนะครับก็คือช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ต่อ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ละนะครับเพราะนั้นลองนึกภาพดูนะครับว่าคนที่เขียนหนังสือจำนวน หนึ่งพัน ตอนตลอด สามสิบ ปีที่มีชีวิตแล้วก็เขียนหนังสือจนถึงวันสุดท้ายอย่างคุณปออินทรปาริศเนี่ยท่านได้บันทึกประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างล่ะไม่ว่าจะเป็นชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยในเวลานั้น ทั้งในทุกภาคนะครับเพราะว่าสามเกลอสี่สหายของเราเนี่ยเดินทางไปทุกภาคนะครับ บันทึกชีวิตนะครับตั้งแต่คนที่ยากจนที่สุดนะครับถึงคนที่ร่ำรวยที่สุดนะครับเพราะว่าในนิยายเรื่องนี้นะครับ กิมหงวนไทยแท้เนี่ยเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดของประเทศไทย นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีการบันทึกเรื่องราวที่ดัดแปลงนะครับมาจากนวนิยายเรื่องต่างๆที่เป็นเรื่องเอกของโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นสมบัติพระสุรีอย่างเงี้ยนะครับก็มาเป็นตอนหนึ่งในในเรื่องของสามเกลอพลนิกรกิมหงวนนะครับหรือการเดินทางท่องอวกาศนะครับการเดินทางท่องใต้พิภพมีแม้แต่ทั้งนวนิยายที่พูดถึงเรื่องของการย้อนเวลากลับไปในอดีตช่วงไทม์ไลน์ของพลนิกรกิมหงวนเนี่ยเป็นช่วงเวลานะครับประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ ปีที่แล้วแต่ว่าย้อนเวลากลับไปนะครับพูดถึงยุคในช่วงของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าก็เคยมีหรือ ย้อนเวลาไปในอนาคตก็เคยมีนะครับชื่อตอนไปสู่อนาคตนะครับแล้วก็เล่าเหตุการณ์นะครับมาจนถึงช่วงปี สองพัน นะครับใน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 นั้นคาดการณ์นะครับว่ากรุงเทพในปี สองพัน จะเป็นอย่างไรบ้าง พลนิกรกิมหงวนเนี่ยเป็นหนึ่งในหัสนิยายซึ่งได้รับการบันทึกนะครับแล้วก็จัดอันดับไว้เป็นหนังสือดีหนึ่งร้อยเล่มนะครับที่คนไทยควรอ่านนะครับซึ่งเกิดขึ้นนะครับจากงานวิจัยของท่านอาจารย์วิทยากรเชียงกูลนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับร่วมกับคณะวิจัยอีกสิบท่านนะครับได้ทุนจากสกวนะครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยสกวในช่วง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับจัดอันดับหนังสือดีหนึ่งร้อยเล่มที่คนไทยควรอ่านพลนิกรกิมหงวนก็อยู่ในนั้น สำหรับตัวผมเองเนี่ยนะครับเมื่อตอนที่ผมเกิดมาเนี่ยพลนิกรกิมหงวนก็จบไปแล้วนะครับถึงสิบปีนะครับเพราะว่าตอนสุดท้ายที่เขียนคือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับผมเกิดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แต่แน่นอนเกิดมาก็ไม่ได้อ่านหนังสือได้นะครับกว่าจะอ่านหนังสือได้จริงๆจังๆรู้เรื่องเนี่ยก็ปสาม ปสี่ เพราะนั้นกว่าจะถึงปสาม ปสี่ เนี่ย หนังสือเล่มนี้ก็จบไปแล้วยี่สิบปีนะครับแต่ว่าผมเองได้มีโอกาสอ่านนะครับแล้วก็เท่าที่จำได้เนี่ยหนังสือพลนิกรกิมหงวนเป็นนิยายเรื่องแรกเลยที่ผมอ่าน พลนิกรกิมหงวนชุดที่ผมอ่านเป็นชุดในช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาที่พีคที่สุดนะครับของพลนิกรกิมหงวนนะครับรวมเล่มโดยสำนักพิมพ์ผดุงศึกษานะครับ ตอนตอนตอนที่รวมเล่มตอนนั้นเป็นสำนักพิมพ์ผดุงศึกษานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนื้อความเนี่ยเป็นช่วงแรกนะครับของหัสนิยายสามเกลอนะครับซึ่งเกิดขึ้นนะครับในในห้วงเวลาที่ตอนนั้นหนังสือยังพิมพ์อยู่โดยสำนักพิมพ์เพลินจิตนะครับแต่ว่าชุดที่ผมอ่านเนี่ยเป็นชุดวัยหนุ่มนะครับก็เรียกว่าชุดวัยหนุ่มเพราะว่าเป็นชุดที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่คุณปออินทรปาริศเนี่ยอยู่ในช่วง prime age นะครับอยู่ในช่วงวัยหนุ่มนะครับงานเขียนสร้างความโด่งดังให้กับพลนิกรกิมหงวนเป็นอย่างยิ่งผมเองอ่านหนังสือเรื่องนี้ก็เลยทำให้ผมมีความเข้าใจประวัติศาสตร์ร่วมสมัยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา ยี่สิบ ปี ก่อนกึ่งพุทธกาล สองพันห้าร้อย ถึง สิบ ปีหลังพุทธกาลเนี่ยก็คือมันทำให้ผมซึ่งตอนนั้นเป็นเด็กอ่ะรู้สึกได้แล้วโอ้โห วิธีคิดของคนไทยสมัยก่อนกับวิธีคิดของคนไทยสมัยผมเป็นเด็กเนี่ยก็แตกต่างกันมากแล้วนะฮะ ลองนึกภาพดูว่าถ้าเกิดว่าเรากลับไปย้อนอ่านพลนิกรกิมหงวนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้เนี่ย เราก็จะยิ่งเห็นเลยว่าวิธีคิดของคนไทยสมัยนั้นกับวิธีคิดของคนไทยสมัยนี้แตกต่างกันหลายเรื่อง แต่ในห้วงเวลาที่แตกต่างกันหลายเรื่องก็มีหลายๆเรื่องนะครับที่คนไทยเองก็ยังมี character ที่เป็นคนไทยของคนไทยอย่างทุกวันนี้อยู่นะครับเพราะว่าเรื่องราวพันกว่าตอนเนี่ยบอกเล่าได้ทุกอย่างจริงๆครับบอกได้ตั้งแต่สถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังในเวลานั้นแน่นอนพลนิกรกิมหงวนของเราก็ต้องไปเที่ยวที่นั่น หนังฮอลลีวูดหนังแขกหนังอินเดียหนังจีนที่เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในเมืองไทยณเวลานั้นๆคุณปออินทรปาลิตเองก็เอาเรื่องราวที่ออกเป็นหนังดังภาพยนตร์ดังนะตอนนั้นมาเขียนเป็นเรื่องราวให้พลนิกรกิมหงวนของเราได้เข้าไปผจญภัยในโลกของหนังแบบนั้นเหมือนกัน รวมถึงเรื่องราวของการผจญภัยที่เป็นการเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปต่างประเทศ สามเกลอของเราเนี่ยเคยไปอเมริกาเคยไปอินเดียเคยไปแอฟริกา เคยเป็นทหารนะครับแล้วก็ร่วมรบในสงครามอินโดจีนเคยเป็นทหารนะครับร่วมรบใน สงครามเวียดนามเคยเป็นทหารร่วมรบนะครับในสงครามเกาหลีอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นสีสันต่างๆเนี่ยมันมันถูกต่อยอดมา แล้วก็ความสุดยอดของหัสนิยายชุดนี้ก็คือ ตัวละครเนี่ยอายุมากขึ้นตามระยะเวลาจริง เพราะนั้นตลอดสามสิบปีเนี่ยเราเห็นพัฒนาการของตัวละครตลอดนะครับตัวละครบางตัวที่เป็นรุ่นพ่อของพระเอกนางเอกเนี่ยก็ถึงเวลาที่ต้อง ตายจากไปนะครับแต่ตายจากไปก็ไม่ตายจากไปเปล่านะครับมีมีการกลับมาในรูปแบบของผีในรูปแบบของวิญญาณเป็นบางครั้งนะครับในขณะที่ตัวละครของเราเริ่มต้นเรื่องเนี่ยอายุราวๆยี่สิบต้นๆนะครับแต่ว่ากว่าจะไปจบเนี่ยก็คือตัวละครของเราแต่งงานนะครับมีลูกแล้วก็ลูกก็โตนะครับลูกเรียนจบปริญญาตรีจากเมืองนอกกลับมารับช่วงธุรกิจแล้วก็ผจญภัยร่วมไปกับรุ่นพ่อนะครับเพราะฉะนั้นพลนิกรกิมหงวนดอกเตอร์ดิเรกก็มีลูกชายอีกสี่คนนะครับพนัสนพสมนึกนะครับแล้วก็ดำรง ซึ่งแต่ละคนเองก็มีความเก่งไปคนละอย่างนะครับแล้วก็ร่วมผจญภัยอยู่กับคุณพ่อด้วยก็จากสี่สหายคราวนี้กลายเป็นมีสี่สหายรุ่นลูกกับสี่สหายรุ่นพ่อรวมเป็นแปดคนนะครับแล้วก็ช่วยกันในภารกิจที่ช่วยราชการทหารของประเทศไทยในช่วงสงครามเย็นอย่างเงี้ยเพราะนั้นก็มีการแต่งนิยายเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องสืบสวนสอบสวนการผจญภัยกีฬานะครับต่อยมวยแข่งเล่นบาสเตะฟุตบอลเนี่ยมีหมดนะครับรวมถึงบันทึกเหตุการณ์สำคัญสำคัญอย่างเช่นวันชาติงานกาชาดงานรัฐธรรมนูญนะครับการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับหรือเหตุการณ์สำคัญสำคัญของชาติอย่างเช่นประเทศไทยแพ้ศาลโลกในกรณีเขาพระวิหารอย่างเงี้ยก็ถูกเอามาบันทึกใน ในเหตุการณ์ของสามเกลอพลนิกรกิมหงวนด้วย ผมได้อ่านในชุดของวัยหนุ่มเนี่ยนะครับก็คือสามเกลอโดยสำนักพิมพ์ผดุงศึกษาเนี่ยนะครับมีทั้งหมด สี่สิบหก เล่ม ตอนนั้นทำเป็นหนังสือปกแข็งนะครับที่คนไทยเรียกว่า Pocket Book เนี่ยนะครับปกแข็งหนึ่งเล่มจะมีสามตอนเพราะนั้น สี่สิบหก เล่มเนี่ยนะครับก็เท่ากับมีเนื้อหาอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบตอนบวกลบนะครับซึ่งเอาเข้าจริงๆหนึ่งร้อยห้าสิบตอนบวกลบเนี่ยถือว่าเป็นเศษเสี้ยวเดียวนะครับของโลกของสามเกลอซึ่งมีเป็นพันตอนนะ แล้วก็โชคดีพอเข้าสู่มหาวิทยาลัยนะครับผมเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยช่วงปลายทศวรรษหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบอินเทอร์เน็ตมาละแล้วพออินเทอร์เน็ตมาแล้วนะครับสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในอินเทอร์เน็ตด้วยก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่าสามเกลอ S A M G L E R ครับ สามเกลอ ดอท ออร์ก สามเกลอ ดอท ออร์ก ก็กลายเป็นประชาคมออนไลน์ขนาดใหญ่ของคนที่คลั่งไคล้การอ่านนิยายสามเกลอ และทุกคนก็ช่วยกันอย่างดียิ่งครับในการที่จะรวบรวมเอาหนังสือสามเกลอพลนิกรกิมหงวนดิเรกสี่สหายเนี่ยมารวมกันแล้วก็ทำเป็นไฟล์ในรูปแบบ พี ดี เอฟ จนในที่สุดมีการรวบรวมไฟล์ต่างๆเหล่านี้ไว้เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ทำให้ผมได้มีโอกาสอ่านในตอนที่ไม่ได้อ่านหลายตอนเลยนะครับหนังสือที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตตอนนี้เนี่ยมีหนังสือที่เป็นสามเกลอเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกินห้า หก ห้าร้อย หกร้อยตอนเรียบร้อยแล้วนะครับเท่าที่มีการสำรวจแล้วก็ทุกคน contribute กันมา ก็เลยทำให้สามารถปฏิปต่อได้นะครับทุกวันนี้ก็ยังมีโครงการนะครับพัฒนาต่อนะครับจากที่เป็นสามเกลอ ดอท ออร์ก เนี่ยมาเป็นสิ่งที่เรียกว่าชมรมนักอ่านสามเกลอนะครับซึ่งชมรมนักอ่านสามเกลอเนี่ยก็มี Facebook นะครับเป็นเป็นเครื่องมือหลักนะครับในการที่จะสามารถที่จะติดต่อกันได้นะครับแล้วก็มีสามเกลอตอนใหม่ๆนะครับมีเกร็ดความรู้นะครับมีหลายๆเรื่องนะครับมาทำให้เราได้มีโอกาสนะครับในการที่จะเรียนรู้แล้วก็ได้อ่านหนังสือตอนใหม่ๆหนังสือสามเกลอทุกวันนี้นะครับก็ยังมีคนตีพิมพ์อยู่ด้วยนะครับสำนักพิมพ์แสงดาวนะครับก็เอาเรื่องของพลนิกรกิมหงวนเนี่ยออกมาตีพิมพ์นะครับแล้วก็ทยอยตีพิมพ์ซึ่ง โชคดีมากนะครับว่า หลายๆตอนเนี่ย ได้รับการตีพิมพ์ใหม่นะครับก็เลยทำให้เราสามารถที่จะได้อ่านนะครับสามเกลอนะครับพลนิกรกิมหงวนในรูปแบบของกระดาษนะครับผมเองเป็นคนหัวโบราณผมชอบอ่านหนังสือที่เป็นกระดาษนะครับแล้วก็แล้วก็ยังได้อ่านอยู่นะครับรวมถึงมีเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับก็คือในห้างสามเกลอ พี ดี เอฟ นะครับโอ้โหในห้างสามเกลอ พี ดี เอฟ เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแหล่งนะครับที่นำเอาสามเกลอเนี่ยมาทำเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถจะได้อ่านสามเกลอเนี่ยหลายตอนมากแล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะสามเกลอยังมีรวมงานเขียนของ คุณปออินทรปาริตนะครับในในรูปแบบอื่นๆในเรื่องอื่นๆที่ท่านเขียนไว้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับแล้วก็ทำให้เราได้อ่านเรื่องราวต่างๆ
คุณกำลังฟังเล่ารอบโลกโดยปิติศรีแสงนามทาง Thai PBS Podcast
เกริ่นมายาวพอสมควรนะครับขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นจากการอ่านเล่าให้ฟังก่อนนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงตัว character ไปแล้วเรื่องราวเหล่านี้นะครับจุดเริ่มต้นทั้งหมดนะครับเริ่มต้นจากสามเกลอนะครับในตอนที่ชื่อว่าอายผู้หญิงอายผู้หญิงเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสามเกลอนะครับที่จะมีตามมาเป็นพันกว่าตอนนะครับจุดเริ่มต้นอายผู้หญิงเนี่ยเป็นปฐมบทเลยนะครับของ ของการเกิดขึ้นของสามเกลอนะครับเรื่องราวของอายผู้หญิงเนี่ยนะครับเกิดขึ้นในวันที่สิบกุมภาพันธ์วันดีวันจริงเลยนะครับเขียนลงไปในเรื่องเลยคือวันที่สิบกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะครับตอนนั้นพระเอกของเรานะครับพลพัชราภรณ์อายุยี่สิบห้าปี นิกรการุณวงศ์อายุยี่สิบสี่ปี ทั้งสองคนเนี่ยเป็นลูกของพระยานะครับทั้งคู่นะครับพ่อของพลพัชราภรณ์ชื่อว่าพระยาประสิทธิ์นิติศาสตร์พ่อของนิกรนะครับชื่อว่าพระยาวิจิตรบรรณาการแต่ว่าพ่อของนิกรเนี่ย เป็นพี่ชายของแม่ของพลครับ ก็คือคุณหญิงวาดนะครับเพราะฉะนั้นพลกับนิกรก็เลยเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เรื่องราวของเราเริ่มต้นจากการที่ทั้งเจ้าคุณประสิทธิ์นิติศาสตร์เจ้าคุณวิจิตรบรรณาการนะครับแล้วก็คุณหญิงวาดนั่งปรับทุกข์กันครับว่าลูกชายของเขาเนี่ยถึงแม้จะเรียนจบมัธยมแล้วในอดีตคนเรียนจบแค่มัธยมนะครับเริ่มต้นทำธุรกิจก็แล้วนะครับโดยแน่นอนพลพัชราภรณ์เนี่ยนะครับก็เป็นเป็นเจ้าของห้างนะครับของ ห้างพัชราภรณ์ซึ่งเป็นห้างขายสินค้าของเจ้าคุณประสิทธิ์นิติศาสตร์นิกรการุณวงศ์เองนะครับก็ดูแลผลประโยชน์ให้กับพระยาวิจิตรบรรณาการ แต่ว่าทั้งสองคนนี้มีลักษณะก็คือขี้อายเขินไม่กล้าออกสังคมแล้วก็อายที่สุดในการที่จะเจอกับผู้หญิง อายที่สุดในการที่จะพูดกับผู้หญิงแล้วก็โดนเพื่อนล้อเป็นประจำนะครับว่าเปิ่นๆนะครับเฉยๆในที่สุดผู้ใหญ่ทั้งสามท่านก็เลยวางแผนว่าเราจะต้องหาทางทำให้เจ้าพลกับนิกรเนี่ยรู้จักการออกสังคม โดยทั้งทั้งที่ผู้ใหญ่ทั้งสามท่านหารู้ไม่ว่าทั้งพลกับนิกรเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเขาเป็นเสือผู้หญิงครับเขาหนีเที่ยวกลางคืนเขาเป็นแวมไพร์เลยด้วยซ้ำนะครับเขาเป็นลูกคนรวยเขาเป็นเศรษฐีนะครับโดยเวลาออกเที่ยวกลางคืนเนี่ยจะใช้นามแฝงว่ากำแหงกับประชาแล้วก็ถือว่าเป็น ในโลกของคนกลางคืนของกรุงเทพมหานครนั้นเนี่ยกำแหงกับประชาเนี่ยก็เป็นคู่หนุ่มรูปหล่อนะครับลูกเศรษฐีร่ำรวยนะครับที่เต้นรำลีลาศเก่งนะครับกินเหล้าเก่งจีบผู้หญิงเก่งแล้วก็ใช้เงินมากมายมหาศาล เพราะนั้นเรื่องของเราก็เปิดตัวขึ้นนะครับในนิยายซึ่งผมมั่นใจว่าตอนแรกปออินทรปาลิตเองก็คงไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะมีเรื่องราวต่อเนื่องออกมายาวถึง พันกว่าตอนนะครับเพราะนั้นตอนแรกก็เลยเป็นเรื่องเล่มเดียวจบนะครับชื่อว่าอายผู้หญิงเฉยๆตัวละครของเราตัวเอกก็คือพลพัชราภรณ์นะครับบุตรชายคนเดียวของพระยาประสิทธิ์นิติศาสตร์ซึ่งท่านเป็นอดีตผู้พิพากษากับคุณหญิงวาดพัชราภรณ์ลักษณะเด่นของพลพัชราภรณ์ก็คือหล่อมากนะครับแข็งแรงมากพูดจาสุภาพเรียบร้อยนะครับมีฝีมือนะครับเป็นคนเฉลียวฉลาดกล้าหาญกล้าหาญมากนะครับในหมู่คณะเพื่อนของเขาสามเกลอเนี่ยเขากล้าหาญที่สุดเขาฉลาดนะครับแล้วเขาเองก็จีบสาวเก่งผู้หญิงชอบนะครับแล้วก็มีความเป็นผู้นำนะครับเป็น leader ของกลุ่มแต่บางครั้งก็เสียนะครับเฮฮาตามเพื่อนๆกินเหล้ากับเพื่อนๆไปแล้วก็กลายเป็นพวกแก่นแก้วก็มีพลต่อยมวยเก่งพลเล่นการต่อสู้นะครับอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของกิจกรรมกลางแจ้งของผู้ชายเนี่ยพลจะเป็นหัวหน้าเสมอในบ้านพัชราภรณ์มีคนใช้ตัวสำคัญซึ่งก็เป็นตัวปล่อยโจ๊กตัวทำตลกในหลายๆคราวด้วยนะครับนั่นก็คือคนใช้ของพลที่ชื่อว่านายแฮว ในขณะที่นิกรล่ะนิกรเป็นบุตรชายคนเล็กนะครับของพระยาวิจิตรบรรณาการ พระยาวิจิตรบรรณาการเนี่ยนะครับเป็นพี่ชายของคุณหญิงวาดนะครับเพราะฉะนั้นนิกรจึงมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพลนะครับแต่ว่าโดยอายุเนี่ยพลอายุแก่กว่านิกรปีหนึ่งแล้วนิกรเองก็มีพี่สาวนะครับพี่สาวของนิกรชื่อว่านันทาการุณวงศ์และเดี๋ยวในที่สุดอย่างที่เรารู้แหละตอนหลังนันทากับพลก็จะแต่งงานกัน นิกรมีลักษณะหล่อแต่ว่าหน้าตาออกไปทางทะเลนทะลึ่งมากกว่านะครับไม่ได้หล่อแบบสวยคมแบบพลพัชราภรณ์นิกรเป็นคนที่เก่งมากนะครับในเรื่องของการกินกินจุกินเก่งแล้วเดี๋ยวการกินจุกินเก่งกินแปลกแนวกินตะกะตะกามเนี่ยมันจะเปิดเส้นทางการผจญภัยในอีกรูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกับเป็นคนง่วงเหงาหาวนอนชอบนอนตลอดทั้งวัน อีกเรื่องหนึ่งก็คือเก่งในเรื่องของศิลปะครับเก่งในเรื่องร้องรำทำเพลงนะครับแล้วก็ character มักจะแสดงออกมาในรูปแบบของการชอบร้องลิเกแล้วก็มีนามปากกาลิเกด้วยนะครับเหมือนลิเกพันล้านอาจจะต้องมีนามปากกาใช่ไหมอย่างสมัยก่อนก็ดอกดินอย่างเงี้ยนะครับสมัยนี้ก็ ลิเกพันล้านต่างๆนานาชัยยามิตรชัยอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างของนิกรเนี่ยเขาก็จะเรียกตัวเองเวลาเล่นลิเกว่ากระดิ่งทองนะครับเพราะฉะนั้น เต้นรำทำเพลงนะครับร้องบทกลอนนะครับมีความสามารถพิเศษแบบที่คนคาดไม่ถึงหลายๆเรื่องอย่างเช่นล้วงกระเป๋าเก่งขโมยเก่งเพราะนั้นเป็นตัวละครที่มีสีสันมากเช่นเดียวกันนะครับกับมีความเป็นหมอดูคู่กับความเป็นหมอไสยศาสตร์ระดับเบื้องต้นด้วยมันก็เลยทำให้สามารถที่จะเปิด character ในเรื่องของผีสางนางไม้เรื่องของทะเลนทะลึ่งเรื่องของศิลปวัฒนธรรมได้อีกทั้งสองคนนะครับก็ผจญภัยกันนะครับแต่การผจญภัยของทั้งสองคนเนี่ยเอาเข้าจริงๆ เริ่มจากอายผู้หญิงต่อด้วยหนุ่มรักสนุกนะครับแล้วพอถึงเล่มที่สามห่วงลูกสาว พอถึงเล่มที่สามห่วงลูกสาวเนี่ยปออินทราปาลิตก็เปิดตัวละครสำคัญออกมาอีกสองตัวครับ คนหนึ่งกำลังจะกลายมาเป็นญาติผู้ใหญ่ของพลกับนิกรโดยการมาเป็นพ่อตาของนิกรนั่นก็คือเจ้าคุณปัจจนึกพินาศและอีกคนหนึ่งที่จะทำให้เปลี่ยนชื่อจากสองเกลอกลายเป็นสามเกลอนั่นก็คือกิมหงวนไทยแท้ ซึ่งถ้าให้ผมเลือกว่าในระหว่างสามคนคนไหนคือคนที่ผมชื่นชอบมากที่สุดใน character สามคนนี้อ๋อจริงๆให้เลือกสี่คนกับสี่สหายก็คือนายแพทย์ดิเรกณรงค์ฤทธิ์ด้วยเนี่ย ผมอาจจะเลือกไม่ถูกนะครับระหว่างกิมหงวนไทยแท้กับดอกเตอร์ดิเรกณรงค์ฤทธิ์ว่าผมชอบ character คนไหนมากกว่ากัน แต่แล้วในที่สุดเรื่องราวมันก็ขยายตัวต่อไปเรื่อยๆซึ่งในครั้งหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่ากิมหงวนไทยแท้เข้ามาอยู่ในจักรวาลของพลนิกรกิมหงวนของเราได้อย่างไรแต่วันนี้เวลาหมดแล้วละครับพบกับผมปิติศรีสนามและ Thai PBS Podcast ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการเล่ารอบโลกได้ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast และติดตามความเคลื่อนไหวรายการได้ที่สื่อสังคมออนไลน์ Thai PBS Podcast ทั้ง Facebook Instagram YouTube และ Twitter Thai PBS Podcast View the world via the voice.